ตอนนั้นผมเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี
ครับ
ตอนหลังไปเจอท่านอีกที่วัดหนึ่งก็บอกรัฐมนตรีว่าให้ท่านเป่าทองให้ท่านก็เป่าเสร็จแล้ว มันเหลืออยู่แผ่นหนึ่งมันไม่เข้าไปเอาใส่มือไว้ รัฐมนตรีก็ใส่มือปิดมือ ท่านก็เป่าพ่วงเปิดแล้วแม่งหายไปโอ้โห
หาย โอ้ยโอ้ไม่จริงๆแล้วการเป่าทองเข้าไปนี่เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องอะไรนะ
เป็นเตโชกสิณครับ
คือ
กสิณไฟคือถ้าคิดตามหลักวิทยาศาสตร์นะ
ครับ
ก็คือการหลอมทองจนกระทั่งมันเป็นอณูเล็กๆเป็นควอนตัมฟิสิกส์อะ
ก็ฟึมเข้าไป
แล้วมันฟึบเข้าไปอยู่ในหัวเรา
แต่ด้วยระยะเวลาแบบปุ้งเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับทีนี้พอเรา
เฮ้ย
มาศึกษา
ครับ
พื้นฐานควอนตัมฟิสิกส์เราถึงเชื่อว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นไปได้หมด
อ๋อใช่ใหญ่
เราอธิบายไม่ได้แต่เป็นไปได้หมด
อืม
ทุกวันนี้เอาเห็นเครื่องบินเลยยังงงเครื่องเป็นตั้งกี่ร้อยกี่พันกิโลมันบินได้ไงวะ
อืม ใช่
ไปส่งไปในอวกาศไปยังไงวะ
คือถ้าโอ้โห อย่างนี้ต้องไปจังหวัดตรัง